สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ ก็ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมา พูดเป็นเรื่องข่าวสารละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดถึง เรื่องของทีมหนึ่งครับที่ตอนนี้แม้ว่าเกมล่าสุดนั้นจะชนะมานะครับ แต่ก็เป็นการชนะทีมอันดับสุดท้ายครับชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่พวกเขาเนี่ยฟอร์มก็ไม่ได้ดีมานานแล้ว แล้วก็ชนะได้แบบว่าคือจับเพราะว่าโดนนำก่อนถึง2รอบ จะพูดถึง1คนแหละครับก็คือมาร์คัส แรชฟอร์ด คือตอนนี้เนี่ย ปัญหามันมีอยู่ว่า เกมรุกของ manchester united นะครับมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อย flexible ไม่ค่อยจะยืดหยุ่นแถม มันมีความ หนืดอืดเฮยผสมกันอยู่ด้วยกันนะครับต้องมาพึ่ง ความมุ่งมั่นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ทำเต็มที่อยู่แล้วก็ รวมถึงคนอื่นๆที่ยังมีความทุ่มเทอยู่บ้างการนาโชหรือว่าจะเป็น แม้กระทั่งแฮร์รี่แม็กควายที่ถูกวิจารณ์หนักๆแกก็ยังกลับมาได้นะครับ ตรงนี้ก็ขอพูดถึงมาร์คัส แรชฟอร์ด1คลิปก็เป็นการบ่นๆแล้วกันครับไม่ได้ว่าอะไรเขาเยอะก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับยังไงก็ ติดตามได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเองก็ วันนี้ใส่เสื้อBG มานะครับแต่ว่าเขาเตะพรุ่งนี้กูใส่ทำไมวะ <laughs> ก็เตะพรุ่งนี้เดี๋ยว BG จะเจอท่าเรือก็เลยขอใส่ XXX หน่อยนะครับ ก็หลักๆนะครับพูดถึงมาร์คัส แรชฟอร์ดคนเดียวเลยเพราะว่าเขาเนี่ยดู drop กว่ามาตรฐานเยอะแต่คนเคยคาดหวังไงเพราะมีปีหนึ่งที่มาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ยเขาเป็นไปถึงดาวซัลโวของทีมได้ยิงไปหลายสิบประตูมากเลยอ่ะ มาฮอตๆอยู่ช่วงหนึ่งแต่ก็ อยู่ๆเหมือนพิษอะไรบางอย่างมันเผาเขาลงครับเขา drop ลงไปทุกอย่าง ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดฟอร์มยังเป็นแบบนี้เนี่ยตัวมาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ยเขาจะ ยังได้ไป ทีมชาติอังกฤษอยู่ไหมกับทางแกเรธ เซาธ์เกตนะครับ คือถามว่าไปด้วยชื่อชั้นก็ได้ไปแหละนะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยเขากับฟอร์ม drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด การทำประตูก็ดูไม่เหมือนเดิมโอเคยิงเกมใหญ่อย่างเกมเจอแมนซิตี้ได้แต่ก็ เขาฟอร์มดู drop กว่าเดิมผมว่าสาเหตุสำคัญเนี่ย ทั้งที่เรื่องนอกสนามเขาไม่ได้ขี้เหร่เลยครับเขาเป็นถึงจบ สูงอ่ะเป็นท่านด็อกเตอร์ <laughs> นะครับแล้วก็มีพวก ชั้น ได้รับความยิ่งใหญ่อย่าง MBE บ้างไม่แน่ใจแบบว่าคือตัวบนเลยอ่ะแบบว่า ดีความดีความชอบเยอะครับใจบุญด้วยแต่พอในสนามก็แปลกๆกับมีความเห็นแก่ตัวสูงกับ โฮบอลไว้กับตัวเองมากเกินไปแล้วก็บางครั้งเนี่ย ก็ทำให้ฟอร์มมันดูจะ ทำให้เพื่อนเสียด้วยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูทีว่าตัวเทนฮากจะมีบทอย่างไรกับใน 3-4 เกมที่เหลืออยู่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมสำคัญมากๆเลยของแมนยูด้วยถ้าเกิดยังหวังไปฟุตบอลยุโรปอยู่เนี่ยจำเป็นต้องเก็บให้ได้หมดนะครับแล้วก็ลุ้นให้เวสต์แฮมลุ้นให้พวกนี้เขามีแอบเป๋แอบเด๋อบ้างอาจจะได้ลุ้นไปฟุตบอลยุโรปอย่างน้อยก็เป็นคอนเฟอเรนซ์ก็ยังดีหรือว่าจะไปแค่ยูโรป้าเหมือนเดิมก็ที่ ผ่านๆมานะครับก็ผมมองอยู่2กิมมิคนะที่แรชฟอร์ดแก drop กิมมิคแรกครับ คิดเองนะไม่เคยพูดคุยกับใครไม่เคยสัมภาษณ์ใครไม่เคยหาข้อมูลเพิ่มเติมไม่เคยรู้อะไรเลยเน้นคิดเองอย่างเดียวเดาอย่างเดียวก็ผมว่าข้อแรกครับที่คิดว่ามาคัสเขา drop ไปคือเขาขาดแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง คือในแง่ของ trophy เนี่ยมาคัส แรชฟอร์ดได้อยู่กับซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับ โตในรุ่นของรูนี่ได้เล่นเคียงข้างคริสเตียโนโรนัลโดพี่โดสอนท่ายิงฟรีคิกด้วยแม้ว่าจะดัดแปลงเป็นท่าตัวเองก็ตามแต่ก็มีความคล้ายคลึงอยู่ในแง่ของการ knuckle ball หรือว่าการเอาเท้าสัมผัสบอลแล้วไม่ follow up ตามไปไม่ follow through ตามไปอ่ะคือเป็นการแบบอัดเข้าไปด้วยแรงทำให้บอลมันมีความ ไปตาม น้ำหนักจริงๆไม่มีตามลมนะครับมันก็เป็นหนึ่งในทักษะที่แรชฟอร์ดได้มานะครับแล้วก็แต่พอกลับกันเนี่ยพอยุคหลังเนี่ยเริ่มจะ ได้อยู่ในหลายยุคหลายก๊วนหลาย กษัตริย์มากขึ้นนะคือโค้ชหลายคนมาอยู่ในยุคที่แรชฟอร์ดอยู่เขาก็เลยเหมือนจะขาดแรงบันดาลใจคนนั้นมาคนนี้มาก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมันเหมือนจะ ไฟมันมอดไปดื้อๆก็เป็นไปได้อันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาเองขาดแรงกระตุ้นที่จะ ได้อะไรบางอย่าง ดาวซัลโวก็ผ่านไปแชมป์ก็แบบหนึ่งหรือว่าต่างๆนานาครับและก็ข้อ2ครับผมว่า ที่ผมไม่ทราบเรื่องส่วนตัวเขานะแต่ผมว่าเขาน่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาเนี่ย อาจจะถูกกดดันจากด้านในด้านหนึ่งแล้วเอามาลงที่สนามเช่น สื่อสังคมอาจจะวิจารณ์จริงเพราะในโซเชียลตอนนี้ดูใน Twitter หรือว่า X แม่งกระหน่ำเลยแต่กลับกันนะครับในด้านอื่นๆอาจจะโดนเหมือนกันก็ได้อาจจะมีการ บูลลี่อะไรบางอย่างก็ได้ที่ผมไม่ทราบมาก่อนครอบครัวก็สมบูรณ์ดีนะครับ มีปัญหานิดหน่อยก็ตามแต่เรื่องนิดนึงแต่ก็ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงก็แต่ก็คิดว่าภาพรวมดูโอเคก็ ขอให้แรงกดดันนี้มันเป็นแรงผลักดันละกันก็คล้ายๆข้อแรกคือเขาขาดแรงบันดาลใจถ้าแรงกดดันนี้มันถูกเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันก็อาจจะทำให้แรชฟอร์ดดีขึ้นก็ได้แต่ณตอนนี้เขาขาดความเป็นมืออาชีพไปค่อนข้างเยอะอาจต้องการใครบางคนมาตบเขาหน่อยให้กลับมาสู่เหลี่ยมหน่อยหรือว่า จูนใหม่หรือว่าอีกแง่หนึ่งคือเอ้ยมึงได้ค่าตัวเยอะนี่ หั่นแม่งเลย จะได้ฟื้นขึ้นหรือว่าจับปล่อยแม่งเลยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มันเป็นอนาคตนะครับประมาณนี้ผมพูดแบบไปเรื่อยเลยคิดไปเรื่อยเรื่องของแรชฟอร์ด คือ เสียดายครับที่เขาเกิดมาจากระดับ รากหญ้าของทีมเป็น academy ของทีมแต่ก็ไม่สามารถ สร้าง แรงบันดาลใจที่ดีให้กับรุ่นน้องได้ตอนนี้คือ academy ของทีมที่เป็นขึ้นมาจริงก็คือแรชฟอร์ดเป็นรุ่นพี่แล้วนะแต่กลับไม่สร้างความเท่ให้กับรุ่นน้องที่กำลังขึ้นมาเลยทั้งคอบบี้มายูขึ้นมา หรือว่าอีกหลายคนเนี่ยเห็นพี่แล้วเอ้ยทำไมพี่แม่งแผ่ววะก็อยากให้แรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาสร้าง แรงผลักดันจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีกับรุ่นน้องที่กำลังจะขึ้นมานะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็คลิปที่ประมาณนี้ก็ฝากเหมือนเดิมฮะช่วงนี้ผมติดเห่อใส่แว่นนะครับแว่นประหลอด ใส่แล้วแม่งกวนตีนดีผมชอบก็เลย เอาสักหน่อยแล้วก็แว่นประหลอดมันเหมือนไอดอลผมในอดีตคือคุณโจ๊กโซคูผมชอบผมรักพี่โจ๊กโซคู ตอนแรกก็ว่าเสี่ยวครับแต่พอผมติดตามพี่โจ๊กไปเรื่อยๆอ้าวเพลงเพราะเพลงมีสไตล์เพลงฟังง่ายแล้วก็ได้ถึงอารมณ์เพลงจริงๆก็เลยติดตามพี่โจ๊กมาตามคอนเสิร์ตใส่แว่นตามพี่โจ๊กไปขอลายเซ็นหนังสือแกที่ผมซื้อมา เขาอยากให้ผมเป็นพระเจ้าสักอย่างอะแต่หนังสือที่โดนน้ำท่วมเปียกหายไปแล้วก็เสียดายเหมือนกันก็ รำลึกไงเห็นแว่นแบบประหลอดโผล่มานะช่วงนี้แดดร้อนก็ขอแอคซะหน่อยนี่ประหลอดไอ้สัตว์ทำทรงนี่ <laughs> เหี้ยนะครับโอเคประมาณนี้ครับพูดไปเรื่อยแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจริงๆ BG แข่งพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่พลาดเรื่องการถ่ายคลิปเนี่ยตอนกลางวันเดี๋ยวจะจัดให้นะครับก็จะมีทั้งบอลไทยบอลอังกฤษก็มีนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันไปในสัปดาห์ต่อไปวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็มีเกมใหญ่หลายทีมครับเดี๋ยวไงมาว่ากันมีเมืองทองกับบุรีรัมย์ด้วยอ่ะแม่งมีแต่เกมใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวว่ากันในสัปดาห์นี้ครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับ